มาเรามาสู้กับมันใหม่ เมื่อกี้เราสู้กับมันตอนคะแนน120,000ตอนนี้เราไปอัพมาแล้ว ไปอัพมาเป็น130,000ดูซิ จะรอดไหม น้อง เราจะมาบอกทีมที่ผ่านหอคอยเสี่ยวอู่เล่มที่2กันนะคะทุกคน สำหรับใครที่ไม่มีตัวละครพิเศษพิเศษอย่างมารอสูรหัวอู่เยี่ยนหรือใดๆก็แล้วแต่ที่คนเขาบอกกันว่าลงทีมนี้แล้วผ่านนะคะ ใครที่ไม่มีตัวละครหลักของเรานะคะ คือถังซานเสี่ยวอู่ทุกคนต้องมีนะคะ ส่วนทวินเทลกับอานิ่งใครมีเราว่าค่อนข้างเป็นตัวที่หาง่ายนะคิดว่าน่าจะมีกันประมาณ 99.99% นะจริงปะเราว่าใช่อะส่วน2ตัวเนี้ย ถ้าเป็นค้อน2ตัว ก็ damage จุกๆเหมือนกันนะค้อน2ตัวใครมีอะไรก็ลงกันนั้นไปแหละเอาประเด็นว่าหลักๆโดยภาพรวมตัวที่เราสำคัญยังคงเป็นเหมือนเดิมนะคะคือถังซานทวินเทลแล้วก็อันนิ่งนะไป เดี๋ยวพาไปดู ว่ามันจะผ่านน้องได้ยังไง ทีมนี้เราโชคดีที่มีอ้วนไฟนะใช้คำว่าแบบมันโชคดีจริงๆเพราะว่าปลดล็อก skill วงแหวนที่4แล้วด้วยมันจะมี พื้นไฟนะคะเลือดมันก็จะลดตลอดเวลาคือดีมาก สวยเริ่มแรกเราจะต้องล็อกตัวนี้ให้ได้ด้วยยาของถังซานนะคะต้องล็อกให้ได้และทวินเทลต้องเตะ ลดเกจให้ได้เท่านั้นถึงจะสามารถไปต่อได้ถ้าใครเปิดมาแล้วยังไม่ล็อกยังไม่สามารถลดเกจได้ รีนะคะรีใหม่เลยอันนี้เทคนิคของเรานะ
虚空飓风踢。
เดี๋ยวให้ดูว่าเพราะอะไรถึงต้องทำเทคนิคนี้นะคะ สวยล็อกด้วย ขอเตะด้วยได้ป่ะเกจหายไม่หายอ่ะ เกจไม่หายก็จบเหมือนกันนะไปไม่รอดนะแบบนี้ แบบนี้ไม่น่ารอด
看小爷我
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเจอคนนี้มาล็อกเราก่อนอ่ะ
七宝玲珑心。
再霜暴风雪。
เลือดหายแทบหมด โอเคลงพื้นไฟ อันนี้ให้เกตถังซานไว้ค่ะ ปุ๊บ
七宝光华。
ถังซานเนี่ยจะใช้วงแหวนที่4เหมือนกันนะในการ
你已经输了。
ห้ามใช้เกต ห้ามใช้ gauge ที่ปกติเคยใช้อย่างเช่นปกติเขาเคยใช้ skill เนี้ย3 gauge เขาจะต้องเปลี่ยนเป็นใช้ skill เนี้ย4 gauge และเนี่ยตัวเนี้ยเราก็จะล็อก1ก็คือมันจะไม่เร่ง turn ล็อก2ตัวนี้คือมันจะไม่สามารถคุมน้ำแข็งเราได้นะคะแล้วเราก็เร่ง turn มาหาเรา
起风！
แบบนี้ อ่ะมันก็จะเป็น turn ให้เราเล่น
把你变成肉蛋！
แล้วก็อ้วนไฟไปเลย
火焰熊熊燃烧！
ถ้าใครโชคดีอ้วนไฟได้ออก skill เมื่อกี้2รอบอะ damage มันก็จะเยอะขึ้นมากๆๆๆนะ อ่ะจิ้ม
我乘风而起。
โอเคยังดีที่รอดอยู่พื้นไฟยังคงลดอยู่ตลอดเวลานะมองเห็นนะทุกคนทุกตัวละครตอนนี้เขา3 gauge หมดแล้วต่อไปเนี่ยเขาจะสามารถใส่ skill ใส่เราได้นะคะซึ่งอันเนี้ยน้องก็ต้องตัด gauge พยายามตัด gauge ตัวที่จะทำ damage เราและก็หวังว่าจะตัดได้ด้วยนะมันจะมีตัวเนี้ยน่าจะแรงเดี๋ยวขอตัดนี่ สวยตัดได้โอเค ต้องยอมโดน skill นะต้องยอมโดน skill ตัวใดตัวหนึ่งอะ วิอ้วนตาย อันนี้ไม่รอดแล้วทุกคน อ้วนห้ามตายนะเพราะพื้นไฟมันจะลดลงเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเอาใหม่
来陪小五玩游戏吧。恒星复苏。
看小爷我发威！
ทำไมครับ
来陪小五玩游戏吧。
火焰熊熊燃烧！流转吧，七宝光华。
你已经输了。
雨燕正在翱翔，把你变成肉蛋！
火焰熊熊燃烧！
น้องดอกบัว หนูต้องไปได้แล้วลูก หนูต้องไปได้แล้วเข้าใจไหม
要起风了。
再霜暴风雪，
烈焰之怒。
暴杀八段帅，
คือถ้าอ้วนทันนะ
来陪小五玩游戏吧。
ถ้าอ้วนทันนะ จบได้เลยอ่ะ เอื้ออ้วนไม่ทัน แม่ทัน แม่เก็บคนนี้ก่อน เจน้ำร่มเจน้ำร่มเจน้ำร่ม เสี่ยวอู่ให้ถูกตัวนะลูก
爆裂闪，
เสี่ยวอู่ให้ถูกตัวลูก
柔爆杀八段
โอ้ shit เดี๋ยว น้อง
看小爷我发威！
จึ้ง แชะ สวย
柔技发动！
แบ่ง damage แม่น้องก่อน
火焰熊熊燃烧，
เพิ่มให้ถังซานเหมือนเดิม
万圣之念，
ห้ามใช้
蛛网束缚。
ไม่ต้องใช้ skill กันให้หมด เร่ง turn ไหม เร่ง turn ดีกว่า
灵焰俯冲，
เก็บน้องดอกบัวก่อน
闪。
火焰熊熊燃烧，
สวยมากอ้วน
凤凰穿云击。
อ้วนทำดีมาก จริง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  ขอให้เสี่ยวอู่แล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะ ใครเนี่ย คนนี้อันหนึ่ง โอเค
我乘风而起，
ยังทันยังทันยังทัน
咆哮吧，苍狼！
วีรอบนี้ทันแน่เลย สวยมาก ในที่สุดก็ผ่านแล้วทุกคน เดี๋ยวไปดูวงแหวนกันว่าสุดเราใช้วงแหวนอะไร ตอนแรกเสี่ยวอู่เราไม่ได้ใช้ อันนี้ที่ตอนแรกเลยที่ทุกคนดูคลิปอันแรกที่แบบน้องเกือบตายแต่ไม่ตายอะไอคลิปนั้นอะก็คือเราใช้เป็นนกนกนกด้วง และเราก็เพิ่งมานึกได้ว่า อันที่สองอะถ้าใส่วงแหวนด้วงอะมันจะแบ่ง damage ให้กับตัวละครฝ่ายตรงข้าม คือฝ่ายตรงข้ามทำ damage อะไรเรามา และถ้าเขามีหัวใจอยู่บนหัว น้องจะได้รับ damage น้อยลง คือ เพิ่งคิดได้อ่ะ แล้วแบบผ่านเลย เฮ้ย เหนื่อยมากอ่ะส่วนถังซานก็คือเปิดวงแหวนที่4เป็นแมงมุมนะคะก็คือไม่ให้เขาใช้เกจ
小五，
ที่ปกติควรจะได้ใช้นะแล้วก็โชคดีอันนึงคืออย่างที่เราบอกว่าวงแหวนเนี้ยมีสิทธิ์ที่ออก2รอบก็โชคดีอีกเหมือนกันที่ดันออก2รอบเลือดมันก็เลยลดหัวภาพเลย
闪开，闪开！
เอ้ยตอนนี้แหละทุกคนถ้าใคร ไม่มีตัวละครเด็ดๆเหมือนคนอื่นเขาก็เอาตามนี้ก็ได้นะแล้วก็เล่นประมาณนี้ดูนะคะลองปรับทีมดู มันอาจจะต้องพึ่งอ้วนไฟแล้วก็พึ่งแม่นะแต่ว่าตัวละคร4ตัวหลักเนี้ยเราว่าหาง่ายอยู่ถ้าใครเติมเงินอะถ้าใครเติมเงินกรุบๆรอบแรกยังไงก็ได้อันนิ่งกับอ้วนไฟมานะคะแต่ว่าตัวแม่เออหลงก็ลองดู damage ตัวอื่นดูก็ได้นะโอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย